สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ Skill Legends EP 7 นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นตัว Goblin Engineer นะครับ ก็เป็นโดนแบนเป็น Attack Heal Spike แล้วก็ Rage ครับ Goblin Engineer ครับ เป็นตัวสายเวทนะครับ Passive ก็คือถ้าเราซื้อ skill ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ 1 skill ก็จะได้บวกพลังเวท 2 ครับ ส่วน ulti ก็ยิง missile เป็นจำนวนมากครับ ไม่มีอะไร ulti หลักๆเราจะมาอยู่ที่สายเวทกันนะครับ ซึ่งพวก skill สายเวทก็มีหลายสายครับ ดาบก็เป็นพวกตัวขวาน skill ขวานของแรครับ ตีเป็นเวทอะไรเงี้ยครับ อันนี้ขวานไม่มีเนาะก็มี อันนี้ผมก็มองจะแบนอะไรดี ผมเลือกแบนมาครับ แบน1อันออกไป ซึ่งถ้าหลักๆครับ หลักๆ เราจะต้องเล่นที่ผมจะเล่นนั้น จะมีสาย wound กับสายโล่ครับ Shield Strike เป็น damage เป็นเวทครับ ค่อนข้างดีเลย อันนี้ถ้าเปิดน้ำแข็งมางี้ชัดเลยว่าอาจจะเล่นสายน้ำแข็งด้วย เพราะว่า skill rare ของน้ำแข็งนะครับ skill น้ำแข็งกัด <laughs> อันนั้นแรงแรงอยู่ ก็อาจจะเป็นไปได้ ก็ซื้อพิษมาช่วยเร่ง damage นิดหน่อยครับ ก็เกมแรกยังไม่มีอะไรก็ หวังว่าจะชนะครับ เจอกับออกเมดสาย ulti คิ ยิ่งเขาคีเยอะก็มีโอกาสยิง ulti ออกมาเยอะครับ ก็สูงสุด 5 ลูก แต่ทีเด็ดมันไม่ใช่แค่ 5 ลูกไง ถ้าเกิด ulti มีแบบเร่งมาเยอะๆแล้ว 5 ลูกเสร็จปุ๊บ มาต่ออีก 5 ลูกเลยอะไรเงี้ย ถ้า skill มาทรงนี้คือดูท่าแล้วน่าจะไปสายน้ำแข็งแล้วครับ เจอ skill ปูนครับ แล้วก็ใส่หลบมานิดหน่อย เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะซื้อวูนเพิ่มครับ เจอกับEP 6 ของเราครับ อีกานัดเดียวจอดสาย ulti วูนครับ skill ที่มันออกแบบมาจะประมาณนะครับ แต่แล้วแต่คนว่าอยากจะเล่นสายไหนก็จะอัพแหวกก็ได้ครับ แค่ ulti มันแรงตามวูนเฉยๆ รอบนี้เราก็ยัง ชนะอยู่ก็ ตอนนี้เรายังไม่มี skill ที่ไว้หากินจริงๆครับยังไม่มีแบบ damage เวทของ ที่เอาไว้ ช่วยทำเป็นตัว damage หลักให้เราเลย ผมก็เลยยังไม่ค่อยได้เก็บเงินครับก็ สุ่มหาไปเรื่อยๆ Shield Strike ไม่มาเลยครับ หัวจะปวดเลย ถ้า skill เวล common ธรรมดาที่เป็นเวทเลยก็คือ Shield Strike นี่แหละ อันอื่นก็ไม่มีไม่เป็นเวทละ ส่วนใหญ่เวทจะไปอยู่ฝั่งแล้วเยอะแยะเลย อันนี้เจอกับแอคครับสายคี ซึ่งแอคนี่ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ก็รู้ๆมาแค่ว่ามันเป็นสายขี้เฉย ยังไม่เคยได้ที่หนึ่งสักครั้งเลย แต่เดี๋ยวถ้าเกิดมีลงคลิปแสดงว่าผมได้ที่หนึ่งแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็บวกเวทไปแล้ว22ครับก็คือมี skill 11 skill ที่ไม่ซ้ำกัน ก็ยังไม่มี skill ที่เป็นเวท <laughs> เนี่ยผมไปจิ้มจิ้มอยู่ตรงโล่นี่คือ ร้องระงมเลยครับไม่ได้ Shield Strike สักทีโอ้โหอีกฝั่งนี่พิษจะจ๋ามาเลย อารมณ์เหมือนเล่นป้าพิษแต่ยังไม่ได้พิษเลยครับ ประมาณนั้นเลย นี่ไง <laughs> โดนไปตามระเบียบครับ คนนี้เขาเอา หินเด้งตังมาแต่แรกเลยนะมาแบบ ยอมเสียเลือด5เพื่อได้เงิน500กะรวยตั้งแต่ต้นเกมเลย โอ้โหมีแต่เด้งเงินครับ มา เลือกเป็น DY อันนี้เรียกว่าคาถา ulti แล้วกันคาถา เมื่อได้3ดาวเราจะได้เจอ skill ulti ทันทีครับ skill ทอง item ผมเป็น item อนาคตมากเลยอะ ไม่มีต้นเกมเลยมีแต่ late หมดเลย skill ต้นเกมก็ไม่มีด้วย สิ้นหวังสุดๆครับ ตันกันพิษซะหน่อย โดนพิษตบมาก็ หลอนไปตามกัน ได้โลละมาแล้วชื่อสไตล์ในที่สุด มาตอน skill ที่8พอดีครับ ได้1ดาวพอเพื่อเพิ่ม damage พอดีเลย ไอ Shield Strike มันจะแรงขึ้นตามจำนวนดาวของ บูนกับโล่ครับบวกกัน ข้อดีของสาย Shield Strike ก็คือ wound ก็แรงครับ ทำแบบ damage จ๋าๆเลย ส่วนโล่ก็มีกันตายตอนสุดท้ายได้ ถ้าเกิดได้ skill ทอง ก็เริ่มอยู่ตัวครับ ก็ น่าจะเก็บเงินแล้วครับ เอาโล่มาซะหน่อย เอาหลบ ถ้ามาทรงนี้คงจะไปเล่นสายหลบนะครับ ดูท่าละ เหลือเงิน100ครับ ตัดฮิวมา ไอ้ตัด ulti มาเพราะว่า กลัวออกเมดครับ เจอกับพ่อหนุ่มขี่หมา ตัวนี้แรกๆยังไม่ค่อยเก่งครับ skill เขาไม่มี damage แต่ว่า stun นานมาก เก่งตอนหลังอะตอนมีของแล้วยิ่ง skill ulti แบบแน่นๆอะ stun รัวๆเลย ไม่อยากเล่นน้ำแข็งแต่กด random ก็ได้น้ำแข็งอยู่เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมพยายามหาโล่กับ wound เพื่อ อัปเกรด Shield Strike ให้มันตีแรงๆครับ ตอนนี้เราเลือดอยู่เป็นอันดับ3ครับ แต่เลือดเยอะใช่ว่าจะเก่งเสมอไป ตอนนี้ผมเริ่มวางแผนอนาคตแล้วครับ ดูว่า เราสแปมน้ำแข็งได้ รัวแค่ไหน ตอนนี้เรามีประมาณ5 skill ที่ ช่วยสแปมน้ำแข็งครับ เพื่อเดี๋ยวเราจะเรียนน้ำแข็งเพื่อเอาน้ำแข็งเกาะ ยิ่งสแปมถี่ก็ยิ่งมีโอกาสที่ยิงน้ำแข็งทีๆ โอ้แล้วก็เจอ Shield Strike ครับ มาพอดีเลยครับ Freezing Damage ตัวนี้แหละทีเด็ด แล้วก็เจอ P Battle Wound ครับ เอามาช่วยเร่ง damage อีก จริงๆก็อยากเก็บเงินนะครับ แต่ skill ออกมาอย่างนี้อดกดไม่ได้จริงๆ เจอออกเมดอีกรอบ โอ้โห เขาชี้มา อัพมาเยอะเลย 2 ดาวแล้ว โอ้โห แต่ดวงเขาไม่ดีครับ ยิงออกมาเม็ดเดียวเอง Skill ก็เป็นใจเหลือเกินครับ ออกมาให้ล่ออยากซื้อครับ โอ้โห โล่น้ำแข็ง แล้วก็ freezing damage มาอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ damage เวทเราแน่นๆแล้วนะครับ มี Shield Strike กับ freezing damage ช่วยกันทำ damage ค่อนข้างแรงเลยครับ แล้วเราเอาคาถาเพื่อ3ดาวเจอ skill ทองมา เพราะว่าเราเล็งไปที่ skill วูนตัวสายฟ้าม่วงครับ กับตัวน้ำแข็งสีทองเป็นเวททั้งคู่เลย เขาก็ skill ก็ค่อนข้างแน่นแล้วนะครับ skill สายวูนของเขา แต่ของเราแรงกว่าครับ ของชิ้นที่3ครับ ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าโอ้โชคดีครับ ได้ P Battle Wound ครับ แล้วก็ออกวูนเต็มเลย ตอนนี้ damage เราแน่นจัดเลยครับ แล้ว P Battle Wound 3ดาวทันทีครับ แน่นๆเลย โอ้โห ผมนี่รีบกดวูนเลยครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวซื้อ Shield Strike ด้วย รอดูว่าจะเหลือเงินเท่าไหร่ครับ ถ้าคำนวณดีๆว่าถ้าเหลือ400ก็ซื้อ Shield Strike แต่ตอนนี้ก็แรงมากแล้วนะ แอคน่าจะไม่ไหวกับเรานะ ดูละ แป๊บเดียว ร่วงไปเลย แรงจัด แอบคล้าย EP ที่แล้วอยู่นะครับ วูนพอวูนเราแน่นๆแล้วมัน skill มันแรงมาก เงินเรามี500ครับ นี่ซื้อ skill rare มาแล้วก็เติมไปด้วย Endless Thunder แล้ว Freezing Damage ออกมาอีก ผมนี่ ตกใจเลยครับ ตอนนี้ damage จ๋าๆเลยของเรานี่ แรงจัดๆ ไม่มีใครหยุดเราได้แล้วครับ นอกจาก skill ทองของฝั่งโล่ครับ ผมแอบตกใจนิดนึงทำไม Orc Mage แพ้เราทั้งสองรอบแล้วทำไมเลือดยังเหลือเยอะอยู่อ๋อเขามีเติมเลือด แป๊บเดียวล้มไปเลยครับ ปลาพิษของเรา damage เพิ่งออกได้นิดเดียวเอง เราทำ damage ไวมากครับ ไวและแรงมาก แล้วเราก็ได้ freezing damage อีกอันหนึ่ง แล้วก็ P Battle Freeze ครับเอาหูแล้วก็ได้ Shield Strike เพิ่มไปอีก skill ดวงออก skill ตานี้จะดีไปไหนเนี่ย ผมกดแบบไม่ต้องคิดเลยครับแบบโอ้โหดีจัดเลย แล้วมี damage mastery อีกมาช่วยเร่ง damage ตอนนี้ skill damage เรามี3 skill แล้วครับ แล้วแรงๆทั้งนั้น เจอกับ น้องนินจาสายหลบครับหลบพิษ ulti จะยิง skill พิษออกไปแล้วก็แรงมากขึ้นตามจำนวนหลบครับ แต่ก็ยังเร็วไม่เท่าฝั่งเราครับแรงจัดจัด ตอนนี้ผมเล็งไปที่โล่ครับ เผื่อว่าในอนาคตเขาก็มีแรงๆอย่างเราแล้วเราจะได้มี โล่มาช่วยยื้อเวลาให้เรา เรียกว่าประกันชีวิตแล้วกันมีโล่เป็นประกันชีวิตอีกอันหนึ่ง ตอนนี้ลังเลว่าจะเอา Freezing Wound หรือว่า Damage Mastery ดี Damage Mastery ก็จะได้ เร่ง damage ให้ทั้ง3 skill โจมตีของเราส่วน Freezing Wound ก็จะได้ skill น้ำแข็งมาเติมหา น้ำแข็งทองครับ แล้วแรงจัดๆแต่เขาก็ยืนได้นานอยู่นะเลือดเขาเยอะอยู่ แล้วก็เลือกเป็นที่ Damage Mastery ครับ ตอนนี้สาย HP เอาดีไหมก็เอา เลือก skill แร HP มาครับว่าถ้าเกิดเลือดเราลดครบ 400 เนี่ย damage เราจะแรงขึ้น แล้วตอนนี้ดูท่าน่าจะเล็งไปทางฝั่งโล่ครับ กะว่ามาเอาโล่3ดาวก่อน แล้ว skill HP ก็มาครับโอ้โหขออ่านนิดนึงครับว่าโอ้แรงยังไงบ้าง skill เราแรงมาก โอ้โห สายฟ้า freezing damage นี่ Shield Strike นี่เคลี้ยงไปไม่ทันเลยครับ ตอนนี้ damage ก็เพิ่ม damage ในการลดเลือดของผู้แพ้นี่ก็เยอะขึ้นแล้วครับ มาได้ วูนกับ freeze ครับ แล้วก็เป็นโล่ครับ เลือกไปทางวูนแล้วก็โล่ freeze Freezing Shell ครับ ตอนนี้เรามี2ทางเลือกครับ อัพวูนให้ครบ4ดาวกับ อัพน้ำแข็งให้ครบ3ดาวแล้วเลือกแล้วซื้อ น้ำแข็งระเบิด ฟอนโนวา เจอแอคครับ สายขี้ขวานเพิ่งเข้ามา1 2 3 4ขวานเพิ่งโดนหัวไป4ทีครับหลบไป1แล้วเราก็เลือกโลฟีดครับ ได้แบบ2 in 1เพราะเราเล่นทั้งเล่นสายโล่แล้วก็สายฟีดด้วย มาอีกแล้ว แต่ว่า จากที่ดูแล้ว ถ้าเกิดว่า อีกฝั่งอะครับเขาไม่มีใครเล่นแบบ damage จ๋าเราก็ยังไม่จำเป็นต้องเล่นโล่มากก็ได้ ดูท่าจะยังไม่มีใคร damage จ๋าๆถ้าเกิดป้าพิษแบบ สมุดพิษสัก 50-60 นี่เราอาจจะล้มก็ได้นะ เพราะว่าแบบเราทำ damage เขาไปครึ่งหลอดแล้วเขาดึงพิษ ulti ปึ้งเข้ามาเราก็ล้มอะไรเงี้ย หรือว่าเนี่ย อีกาเขาได้ ulti ทองแล้วยิงมาเปี้ยงเราล้มก่อนอะไรเงี้ย อ้าวแอคโดนตัวปลอมเราตีแพ้ไปแล้วครับ แล้วเราก็ได้ฟอร์โนวามาแล้ว แล้วเราก็ซื้อวูนมาครับ ulti วูน แล้วก็เลือก HP Shield แล้วก็หลบ วูนเราใกล้4ดาวแล้วครับ ตอนนี้เราแทบไม่แพ้เลยนะครับโดนป้าสำเร็จโทษไปแค่รอบเดียว พอโดนจากตรงนั้นมาพอได้ Shield Strike เม็ดแรกมาแล้ว ชีวิตเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับ คนนี้เขา คี4ดาวแล้วโอ้โห แต่ลูกไฟเขายังไม่ทันออกมาหาเราเลย แล้วก็เป็น damage mastery ครับ แล้วก็ HP เร่ง damage อีกอย่างครับ damage เราจะแรงไปไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ลังเลครับว่าจะเก็บเงินว่าจะรอเก็บเงินซื้อ HP เร่ง damage ไหมหรือว่าจะ refresh หาวูนเพิ่มดี แต่ดูท่าแล้วการตัดสินใจได้ไปอยู่ฝั่งแรกครับ เป็นเก็บเงินไว้ซื้อ HP เพิ่ม damage จาก 2 เป็น 4% ครับ ค่อนข้างเยอะอยู่ เจอกับอีกาครับ มีสายฟ้าเหมือนกันแล้ว มาวัดความแรงกัน เขาแรงกว่าครับ ผมนี่เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนหัวเรือเลยเป็น Magic Defense เลยครับ ไปเลยครับ วิ่งทางโล่เลย เอาไงดี เอา HP ไหม ขอหลบอีกนิดนึง บูนก็ใกล้เต็มแล้วครับ โอ้ โชคดีจัดได้ Freeze Shield ครับ random ได้ skill ที่ต้องการพอดี ยังไงไม่เล่นเหรอสายโล่ปึ๊บ ได้พิษ ปึ๊บ ได้พิษอีกแล้ว คือตอนนี้ผมกดอ่ะ ผมเล็งว่าผมจะเอาวูน4ดาวก่อนครับ แต่ออกเมดนี่ไม่ไหวกับเราแล้วครับ ไปเรียบร้อย แพ้ทั้งสองคนเลย กำลังตัดสินใจครับ เอาไงดี เอาโล่ก่อนแล้วกัน แล้วก็เป็นน้ำแข็งหลบครับ เอาหลบมาเพิ่มเลเวล แล้วก็เป็น วูนอีก1เลเวลครับ ไม่ทันนะครับ แต่ไม่เป็นไร เรายังแพ้ได้อยู่ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะซื้อวูนอันนี้ให้เป็น4ดาว เสร็จแล้วเดี๋ยวจะรีบทำโล่ครับ ถ้าเราทำโล่ได้ทัน เราอาจจะชนะครับ ชนะสบาย มาครับ มาเจอกันหน่อย แรงจัด เอ้า ชนะเฉย ด้วยพลัง Magic Defense 8% ของเราทำให้เรา ชนะอย่างหวุดหวิดครับ ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ